ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้า by น้ามูมูนะครับ วันนี้ก็ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 6:51 นาทีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เรามาคุยกัน 3 คู่กับ 3 ลีกเลยนะครับ ก็จะมีลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ก็จะเป็นสตาร์บูกเตะกับตูลูสในเวลา 5 ทุ่ม 15 นะครับ แล้วก็จะมีในลาลิก้าสเปน 4 ทุ่ม 15 เซบียาเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายที่เกาโชซีเรียอิตาลี 6 ทุ่มนะครับ ม่วงมหาการฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านเจอกับไอมาลายยูเวนตุสนะครับ เราไปเริ่มกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันก่อนนะครับ 5 ทุ่ม 15 นาทีสตาร์บุกจะเปิดบ้านเจอกับตูลูสนะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้ ราคาเนี่ยไม่ค่อยดีสำหรับบอลต่ออย่างสตาร์บุกนะครับ นะอย่างสตาร์บุกเพราะว่าราคาเนี่ยขยับ ตอนเปิดเนี่ยก็ทำท่าเหมือนมันไม่ง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าเปิดมาที่ปอลบ10แล้วก็ ลบ10ที่มันสูงถึง 97 นะครับ ก่อนที่ราคามันจะดีดขึ้นไปอีกนะครับ เป็นหน้าปอปาเนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าน้ำเนี่ย ทะลุไปถึง 2.11 แล้วนะครับ ซึ่งถ้ามองกัน ในความรู้สึกอะเนาะมันสตาร์บุกมันก็ดูเหมือนมัน ไม่ใช่งานง่ายแน่ๆ วันนี้กับผลแค่ขอแค่ชนะเนี่ยมันไม่ง่ายแน่ครับ โดยเฉพาะ เรื่องของ handicap แล้วก็ fixed odds นะครับ fixed odds ของสตาร์บุกเนี่ย เปิดมา 2.20 แล้วครับ แล้วก็ดีดไปถึง 2.40 แล้วนะครับ ตอนนี้ เปอร์เซ็นต์เนี่ย ตอนนี้อยู่สตาร์บุก 43% อยู่ที่ตูลูส 57% นะครับ ซึ่งถ้าไปดูในตารางคะแนนเนาะ ตารางคะแนนเนี่ยสตาร์บุกเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับ 7 นะครับ มี 40 แต้มนะครับ แต่ว่าฟอร์มของพวกเขาเนี่ยหรูๆเลยนะครับ 5 เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ยไม่แพ้เลยครับ แล้วก็เป็นชัยชนะถึง 4 เกมเสมอ 1 เกมนะครับ ในขณะที่ตูลูสเนี่ย <coughs> อยู่ที่อันดับ 10 มี 34 แต้มนะครับ 5 เกมโดยรวมล่าสุดแพ้เกมเดียวครับ ชนะ 2 เสมอ2นะตูลูสก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ถ้าเอามา วัดน้ำหนักกันแล้วเนี่ยสตาร์บุกมันดูแบบเหนือกว่าชัดเจนนะครับ เหนือกว่าชัดเจนทั้งอันดับ ทั้งฟอร์ม แล้วก็ โอกาสในการลุ้นของสตาร์บูกนะครับที่จะลุ้นไปฟุตบอลยุโรปเนี่ยวันนี้ ถ้าชนะเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยพวกเขาจะแซงนะครับ พวกเขาจะแซงโอลิมปิกลียงขึ้นไปนะครับไปอยู่ในคอนเฟอเรนซ์โควต้าของคอนเฟอเรนซ์นะครับแล้วก็ ไปตามหลังลีลซึ่งอยู่อันดับ 5 ในโควต้ายูโรป้าเนี่ยเพียงแต้มเดียวลีลมี 44 นะครับ หรือแม้กระทั่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย เขาก็มีกัน 47 เองเพราะงั้นวันนี้ถ้าสตาร์บุกชนะได้อีกเนี่ยมองว่ามันจะอะไรดีๆเยอะเลยนะครับแต่ว่าด้วยฟอร์มดี ด้วย ของหอมหวานที่รออยู่อ่ะ มันทำไมราคาของสตาร์บุกเนี่ยมันถึง เปิดมาต่ำแล้วจ่ายผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าตูลูสมันก็ไม่ได้ดีอะไรนะ ไม่ได้ดีอะไรนะ ในบ้านของสตาร์บุกก็เด็ดๆเลยครับ11 เกมเนี่ยแพ้เกมเดียวครับชนะ 6 เสมอ 4 แล้วก็ เกมลุกก็ดุดันเกมรับก็เหนียวแน่นนะครับเสียเพียงแค่10 ประตูในบ้านเนี่ย แทบจะน้อยที่สุดครับปารีสเนี่ยก็เสียในบ้านแค่10 ประตูนะ <laughs> ดูเกมในบ้านของสตาร์บุกอ่ะเพราะงั้นวันนี้ การเปิดที่หน้าบอร์ดเนี่ย ดูนะครับ หน้าบอร์ดเนี่ยให้สตาร์บุกต่อแค่เสมอ 8-1 อย่างเงี้ย ดูดิปอได้เต็มเสีย 8-3 อย่างเงี้ย กับสถิติในบ้านเนี่ย11 เกมแพ้เกมเดียวเนี่ยแล้วเกมรับเหนียวแน่น ผลงานโดยรวมดีนะ แล้วก็ ความมุ่งหมายความมุ่งมั่นน่ะมันก็สูงกว่าตูลูสอะวันนี้ผมมองว่ามันเป็นราคาที่สตาร์บุกไม่ง่ายนะครับสตาร์บุกไม่ง่ายเนี่ยเพราะงั้น คู่นี้ถ้าถามผมนะ ต้องไปลองละ <laughs> ต้องไปตูลูสนะหลายท่านอาจจะโหนะ เสียวๆเลยอันนี้ว่ากันเรื่อง ตาม ในมุมมองผมอะเนาะในเรื่องของราคาในเรื่องของฟอร์มในเรื่องของ องค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันดูแล้วเนี่ย ต่อขี้เหร่เกินอ่ะสตาร์บุกอ่ะจริงๆวันเนี้ย มันต่อได้ถึงปอบวก10ครึ่งลบ5ได้เลยอ่ะนะครับ อย่างแย่ๆมันก็ต้องปออ่ะต้องยืนปออ่ะมาปออ่ะ แล้วก็ตูลูสจะลุ้นเอาอะไรอ่ะถ้าสมมติอยู่แค่ราคาหน้าเสมอ 8-1 อ่ะ ตูลูสต้องบุกมาชนะสตาร์บุกเหรอ โอ้โหสตาร์บุกในบ้าน 11 เกมแพ้เกมหนึ่งต้องลุ้นให้ ทีมอย่างตูลูสบุกมาชนะถึงจะได้ตังค์อย่างเงี้ยโอ้โหมัน คือด้วยเงื่อนไขแล้วอ่ะผมว่ามันคู่นี้ มีโอกาสจบเสมอหรือถ้าซ้ำร้ายเนี่ยสตาร์บุกอาจจะแพ้เลยหรือเปล่า อันนี้ก็เดากันไปนะแต่ว่าผมมองว่าคู่นี้ น่าลองตูลูสนะครับน่าลองตูลูส ก็จะมีลองที่หน้าปอได้ 7-7 กับครึ่งลูกได้ 5-9 นะครับแต่ผมชอบตูลูสครับคู่นี้นะครับ คู่ที่ 2 ไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับลาลิก้าใช่ลาลิก้าสเปน 4 ทุ่ม 15 นะครับ เซบีย่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติกบินเบานะครับคู่นี้ handicap ของทีมเยือนอย่างบินเบาก็ไม่ดีครับ จากที่เปิดมาทำท่าจะสวยนะครับเปิดมาทำท่าจะสวยแต่ว่า ใน rate ของหน้าปอนะครับบินเบาเปิดมาหน้าปอเนี่ย เหนือกว่านิดๆนะครับไม่ได้มากมายนะจากราคาเปิด แต่ว่าพอล่าสุดเนี่ย handicap ดันไหลลงแล้วน้ำได้เยอะขึ้นอีกต่างหาก จากตอนแรกเนี่ยต่อปอได้ 8-6 ตอนเนี้ย เสมอก็คืนตังนะครับเสมอก็คืนตังแล้วก็ น้ำเนี่ยก็ยังได้8กว่าอยู่ดี 8.0 นะครับ ผมมองว่าโดยหลักๆแล้วอ่ะ handicap มันก็ไม่ดีอยู่แล้วครับจากการปรับไหลแบบนี้นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของนักลงทุนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เข้าข้างบินเบาด้วยนะครับ สูสีกันนะแต่ว่าเขาดันไปไว้ใจเซบีย่าเจ้าบ้านนะ ที่ราคาเสมอเนี่ยอยู่เซบีย่าตอนนี้ 55% อยู่บินเบา 45% นะครับ ดูแล้วนี่ บินเบาก็เดี๋ยวไปดูตารางคะแนนกันณตอนนี้นะครับโอ้โหบินเบานี่อยู่ในกลุ่ม top 4นะครับใน โซนของโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับพวกเขาอยู่อันดับที่4มี49แต้มนะครับ ก็เรื่องลุ้นแชมป์คงไม่ต้องคิดถึงนะครับไม่ต้องไปเบียดกับพวกบรรดาพี่ๆเขานะครับเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแอตมาดริดนะครับปล่อยเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต้มของบินเบายังไงก็ต้อง อาศัยลมหายใจตัวเองครับเพราะว่า พวกเขาจะต้องจบที่4ให้ได้ไม่มีโอกาสผมมองว่าไม่มีโอกาสเบียดแซงขึ้นไปที่1 2 3แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องพึ่งตัวเองเท่านั้นนะครับ มี49นะครับในขณะที่บียาริวอันดับ5เนี่ยมี44เบติสมี41นะครับ ถามว่าวันนี้งานยากไหม พักหลังนะครับพักหลังฟอร์มของบินเบาไม่สู้ดีครับ5เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ย พวกเขาชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับ ในขณะที่เจ้าบ้านเซบีย่า เหนียวแน่นขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ9มี36แต้มนะครับ แล้วก็5นัดโดยรวมล่าสุดเนี่ยแพ้เกมเดียวครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ชนะมา2เกมเสมอ2เกมเท่ากับ4เกมไม่แพ้ใครนะ แล้วตอนนี้พวกเขามี36ทำเป็นเล่นไปนะครับ ก็วันนี้ถ้าชนะได้ถ้าถึงขั้นชนะบินเบาได้เนี่ย เซบีย่าจะมี39นะครับ39เนี่ยก็ไล่จี้เรียวเบติสที่มี41แต้มขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเซบีย่าก็มีความหวังครับไม่ได้เล่นสังกตายเพื่อจบฤดูกาลอย่างเดียวด้วยนะครับ ผมมองว่าสูสีนะ ดูจากราคา handicap ที่มันเปลี่ยนไหลลงมาเนี่ยผมว่าสูสีนะ บอลไม่ได้ขี่แล้ววันนี้เซบีย่าเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับ เซบีย่าในบ้านก็ผลงานไม่ได้ดีครับนะ13 เกมชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 4 ครับ แล้วก็ 5 เกมในบ้านล่าสุดเนี่ย ไม่ชนะใครมา 4 เกมแล้วเป็น เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ ในขณะที่บินเบาอ่ะเกมนอกบ้านก็สะดุดมา 3 เกมแล้วครับ เสมอมา 2 แล้วก็มาแพ้ในนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้แอตมาดริด 0-1 นะครับ บุกไปเสมอเอสปันยอน 1-1 บุกไปเสมอเบติส 2-2 นะครับ ถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้ฟอร์มบินเบามันจะดีกว่านะแต่ว่านัดนี้ผมว่า เซบีย่าสู้นะครับเซบีย่าสู้แล้วก็ rate ของ ทางฝั่งของไอ้บินเบามันก็ไม่ได้สวยอ่ะมันไม่ได้สวยนะ เพราะงั้นเนี่ย คู่นี้นะครับคู่นี้ถ้าถามผมผมก็ยังเลือกที่จะลองเซบีย่านะครับ ลองไปที่หน้าปอ79นะครับลองไปที่หน้าปอ79เนี่ยวัด ได้กิน1หูนะครับหรือ จะอยู่เต็มได้ อยู่เสมอได้เต็มเสีย85ก็ได้ครับคือมองแล้ว ผมก็ยังมองว่าเซบีย่าได้ลุ้นครับ เซบีย่าได้ลุ้นนะคู่นี้นะครับ <coughs> ไปที่คู่ที่3ครับคู่ที่3เนี่ยเป็นในเกาโชซิลาอิตาลีนะครับ6 ทุ่ม ม่วงมหาการฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอมาลายยูเวนตุสนะครับ คู่นี้นะครับคู่นี้ยูเวนตุสเนี่ยเป็นต่อที่หน้าปอแล้วก็ไม่ค่อยสวย เพราะว่าผลตอบแทนที่จ่ายให้กับยูเวนตุสที่ต่อหน้าปอเนี่ย มันสูงตั้งแต่ราคาเปิดแล้วนะครับ ยูเวนตุสเนี่ยต่อปอราคาเปิดเนี่ยได้95แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทะลุน้ำแดงไป 2.03 แล้ว เปอร์เซ็นต์อยู่ยูเว่ตอนนี้57อยู่ฟิออ43นะครับ fixed odds ของทางฝั่งยูเว่ก็ไม่สวยครับไม่สวยนะถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าฟิออน่าจะเป็นรองนะครับน่าจะเป็นรองจาก handicap แล้วก็ fixed odds แต่ว่า ไม่ง่ายนะผมที่ผมเลือกมา3คู่วันนี้บอลต่อเนี่ย ไม่ง่ายครับไม่ง่ายนะเพราะงั้นเนี่ย น่าอยู่บอลรองทั้ง3ตัวทีนี้ถ้าเราไปดูใน ตารางคะแนนนะครับยูเว่เนี่ย สถานการณ์เดียวกับแอดบินเบาครับอยู่อันดับที่4นะครับอยู่อันดับที่4ก็มองว่า พวกเขาน่าจะ ต้องพยายามประคองตัวเองให้อยู่ใน อันดับ4ให้ได้ครับก็ต้องอาศัยฝีมือตัวเองอะพูดง่ายๆเพราะว่า เรื่องจะไปเบียดแชมป์ผมว่ายากละเพราะตามอินเตอร์เนี่ย9แต้มนะครับ ตามนาโปลี 8 แต้ม แล้วก็ตามอัตแตลันตา 6 แต้มนะครับ เหนื่อยครับถ้าจะไล่กันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พยายาม รักษาตัวเองให้อยู่อันดับ 4 ให้ได้ครับ เพราะว่าลาซิโอเนี่ยไล่มามี 51 โบโลญญา 50 แล้วก็วันนี้โบโลญญาเจอกับลาซิโอด้วยนะ ถ้ามีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นนะครับ แล้วยูเว่ไม่ชนะมีโอกาสหลุดจากอันดับ 4 นะครับ เพราะงั้นเนี่ย วันนี้ยูเว่ก็ต้อง พยายามมีแต้มแหละแต่ไงก็ต้องพยายามมีแต้มนะครับ ในขณะที่ฟิออเรนติน่าครับฟิออเรนติน่าเนี่ยตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 9 นะมี 45 แต้ม แล้วดูจากผลงาน 5 เกมโดยรวมล่าสุดไม่เอาไหนเลยครับ 5 เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง 4 แล้วก็แพ้ชนะ 1 นะครับ เพราะงั้นกับราคาที่ยูเว่มันต่อบางๆมากขนาดนี้นะ ผมว่ามันน้อยไป เพราะว่าทั้งฤดูกาลเนี่ยยูเว่ลงเล่นไป 28 เกมเนี่ย เพิ่งจะแพ้แค่ 2 เกมนะครับ และที่สำคัญเนี่ย เกมนอกบ้านแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ยูเว่แพ้นอกบ้านเกมเดียวเท่านั้นเนี่ย เพราะงั้นวันนี้ราคาที่เปิดมาอย่างนี้ผมว่ามันดูค่อนข้างใจร้ายไปนิดนึงนะครับ มันใจร้ายกับฟิออไปนิดนึง แล้วก็ เรทของยูเว่มันต่อน้อยด้วย น้ำเต็มด้วยนะครับ เพราะงั้นดูแล้วมันก็ ผมว่ามัน แป่งๆอยู่นะครับ แล้วก็โดยสถิติเนี่ย ฟิออเนี่ยเอาชนะ ยูเว่ยากมากนะครับ 20 เกมที่เจอกันที่บ้านฟิออเนี่ยฟิออชนะได้แค่ 3 เกมเท่านั้นนะครับ เสมอ 10 แล้วก็แพ้ 7 เพราะงั้นดูแล้ว ทุกอย่างเนี่ยเหมือนยูเว่มันเหนือกว่านะ แล้วก็มี ความมุ่งมั่นมากกว่าพูดตรงๆอ่ะแต่ว่า กับราคาบางๆวันนี้ก็ต้องเสี่ยงลองฟิออแหละนะครับ เพราะงั้นเนี่ยทั้ง 3 คู่เนี่ยผมมองว่า บอลรองน่าจะเข้าทีนะครับไม่ว่าจะเป็น ตูลูสในลีกเอิงนะครับ เซบีย่าใน ลาลิก้าสเปนแล้วก็ฟิออเรนติน่าในเกาโชซิลาอิตาลีนะครับ ก็นี่คือข้อมูลนะครับข้อมูลทั้ง3คู่ครับคิดเหมือนคิดต่างประการใดก็ว่ากันไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ท่านที่ยังไม่กดติดตามก็กดเถอะครับนะช่วยกันช่วยเหลือกันนะครับช่วยดันให้ช่องนะครับ ได้เผยแพร่ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังแล้วกันเนาะส่วนท่านไหนอยากจะ คอมเมนต์มาคุยกันก็มาได้ที่หน้าช่องนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะ มีใจช่วยเหลือกันมากกว่านั้นนะครับอยากจะสมัครสมาชิกนะครับเพื่อรับทัศนะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDETNAMOO นะครับมา ส่วนถ้าท่านไหนไม่สะดวกพิมพ์เนี่ยผมก็ ในหน้าโพสต์หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าเนี่ยตามโพสต์ต่างๆเนี่ยผมจะแปะ QR code ไลน์ไว้ให้แล้วเพื่อนๆก็ไปส่องเอาตรงนั้นก็ได้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ